สงกรานต์เราคุยกัน พูดถึงเรื่องทองว่าจะลงจะลงแหมกลับมานี่ลงแรงเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ถือว่าแรงในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะคะสองวัน
ค่ะ
ครับ
ลงมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
ค่ะ
อืมนะครับ
ปัจจัยหลักๆนี่เกิดจากอะไรคะคุณมนคะ
ค่ะ ปัจจัยหลักๆนะคะ ก็คืออย่างปัจจัยตัวอื่นๆที่เราคุยกันก็คือในช่วงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ตัวหลักตอนนี้เองเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการที่ราคาทองคำหลุดแนวรับที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่แนว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ แล้วก็หลังจากนั้นเองที่แนวนั้นก็ไม่มีแรงซื้อกลับขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นการขายในลักษณะของการตัดขาดทุนของพวกกองทุนต่างๆเอง
อืม
หรือว่านักลงทุนหลายๆที่เองนะคะ
ครับ
เลยทำให้ตัวราคาทองคำยังปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องประกอบกับก็ยังเดี๋ยวนี้เองการซื้อขายส่วนมากก็จะผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ทางคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ
ได้ยินไหมครับได้ยินยัง พี่เซนได้ยินยัง
ก็จะมีการตั้งว่าบวกกี่เปอร์เซ็นต์ซื้อบวกกี่เปอร์เซ็นต์ขายพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยร่วงลงมาเรื่อยๆ แรงซื้อไม่ว่าจะเป็นจีนเองก็ตาม
เออครับ
อินเดียเองก็ตามก็น้อย
ครับ
ส่วนไทยที่เป็นอันดับต้นๆที่ซื้อทองก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าเราหยุดสงกรานต์ยาวใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเองเนี่ยพอมาดูฝั่งที่เป็นเอ่อแรงซื้อสำหรับที่เป็นทองคำเอาไปใช้จริงๆเนี่ยก็น้อยมาก เลยทำให้ตัวราคาทองคำยังปรับลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ส่วนข่าวที่เป็นตัวที่ทำให้ราคาทองคำก่อนหน้านี้มีการปรับตัวนะคะ ก่อนที่จะทะลุแนวรับเอง เรื่องแรกเนี่ยก็เป็นในเรื่องของกองทุนต่างๆ ที่มีการทยอยขายออกมา
อืม
ค่ะ
แต่ลักษณะการขายก็ไม่ได้มากนะคะ ก็คือขายค่อยๆขายออกมาทีละนิดทีละนิดนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปี
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องข่าวของทางไซปรัสเองว่าประธานธนาคารกลาง
อ่า
อี ซี บี มีการออกมาพูดว่าอยากจะให้ไซปรัสขายทองของประเทศออกมา
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อจะได้มาแก้ปัญหาหนี้ของของตัวประเทศไซปรัสเองนะคะแต่จริงๆแล้วตัวไซปรัสมีทองแค่ประมาณสิบตันเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
ก็เอ่อตอนนี้เองเนี่ยไซปรัสเองก็ก็ยังอยู่ในขั้นตอนอยู่ ซึ่งกว่าถ้าจะมีการขายจริงๆก็น่าจะใช้ระยะเวลา แต่นักลงทุน
อืม
เอ่อที่ทั่วไปก็จะมีความกังวลว่าถ้าไซปรัสขายกรีซ อิตาลี สเปน พวกนี้ค่ะก็จะใช้วิธีเดียวกันที่จะเป็นการขายทองด้วยเหมือนกัน
ครับ
สองอันนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นข่าวจิตวิทยาที่กดดันทำให้ราคาทองปรับตัวลดลง
อื
แล้วหลังจากที่ราคาทองหลุดแนวรับที่สำคัญที่บริเวณ
ม
สองหมื่นหนึ่งพัน หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ หลังจากนั้นเองก็รูดลงอย่างต่อเนื่องจนมาถึงวันนี้ค่ะคือ
ค่ะ
ครับ
วันจันทร์ที่ผ่านมาลงไปถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ แ
ครับ
ค่ะ
ต่ตอนนี้ก็มีการดีดตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ก็มาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เหรียญค่ะ
ครับถ้าตลาดในไทยวันนี้เราเปิดตลาดมาเนี่ยลดลงไปอีกสามร้อยห้าสิบบาทจากเมื่อวานนะครับราคา
ค่ะ
ค่ะ
ขายถ้าเป็นทองคำแท่งก็อยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทในหนังสือพิมพ์ Daily News เนี่ยคุณฐิภาได้ให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่าอาจจะตกไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทสัญญาณนี้ยังคงชัดขึ้นหรือจะตกไปมากกว่านี้ครับ
ค่ะ
คือณตอนนี้เองนะคะ กรอบเนี่ยค่ะ ก็คือแนวรับต่อไปของราคาทองคำจะอยู่ที่แนว หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ประมาณนี้นะคะ ก็คือว่า
ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องดูว่าจะหลุดแนวนี้หรือเปล่า ถ้าหลุดแนวนี้เนี่ยโอกาสที่จะลงไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มีค่อนข้างมาก
โอ้โห
ซึ่งถ้าเราแปลมาเป็น
อืม
เอ่อ ค่าเงินต่างประเทศเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าหลุดแนว หนึ่งพั พันสามร้อยแปด เหรียญ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นไปได้ว่าราคาทองคำจะมีโอกาสร่วงลงไปถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
คือณตอนนี้แรงซื้อถามว่ามีไหม
ค่ะ
มีแต่ว่าไม่มากนักนะคะ ค่ะ เพราะว่าอย่างถึงถึงที่เราจะเห็นก็คือว่าประชาชนไปซื้อทองกันมากแถบเยาวราชที่ที่เห็นว่า
ครับ
คนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราลองเทียบปริมาณณช่วงนี้กับหลายๆปีก่อนที่ที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงแต่ไม่มากขนาดนี้จะเห็นได้ว่าปริมาณการซื้อก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเยอะกว่าในช่วงนี้ค่อนข้างมากนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นแล้วว่าถึงจะมีปริมาณเข้ามาซื้อแต่นักลงทุนเองก็ยังมองว่าก็ก็ยังไม่มากนักแรงซื้อเลยยังไม่สามารถ
อืม ครับ
ผลักทำให้ราคาปรับขึ้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าในช่วงคือเรามองว่าในช่วงสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าราคาทองคำจะวิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ถ้าสามารถยืนเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้โอกาสที่จะกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็ยังมีนะคะ แต่ก็คือ
ค่ะ
ขึ้นไปแถวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญค่ะ
ค่ะ
อืม
ระยะสั้นจริงๆเลยคุณมนแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าทองผันผวนอย่างหนักเลยค่ะ
เออ ครับ
ค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้านะคะ แนะนำว่าใกล้ๆขึ้นไปบริเวณแนว หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ แนะนำให้ขายออกมาก่อนนะคะ แล้วก็
ค่ะ
รอจังหวะการย่อตัวค่อยซื้อคืนอีกครั้งหนึ่ง โดยจุดซื้อก็ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญลงมาค่ะ
ครับถ้าเกิดเป็นระยะยาวล่ะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นระยะยาวอาจจะรอดูสถานการณ์นิดนึงนะคะว่าราคาทองคำจะสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือ
เดี๋ยวยกข่าวทองเลยนะพี่ยกข่าวทองนะครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้ไหม ถ้าสามารถยืนเหนือได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ที่จะกลับขึ้นไปแถวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อย ได้
ครับผม
ค่ะ
แต่ถ้ายืนไม่ได้โอกาสที่จะย่อลงต่อมีค่อนข้างมากค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ผันผวนกันขนาดนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะยาวก็ตามนะครับ วันนี้รบกวนคุณฐิภาเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าช่วงนี้ถ้าเกิดราคามีการย่อตัวลงไปอีก <laughs> สงสัยคงจะได้คุยกันไอ้ต้องเชิญมาในรายการด้วย
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะ
วาย แอล จี Bullion and Futures นะครับ คุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะครับ คุณมนก็มักจะให้ข้อมูลดีๆ
ค่ะ
แล้วก็ความรู้ดีๆนะครับเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยผมว่าไม่รู้คุณฐิภาไปนอนตอนไหน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าต้องติดตามสถานการณ์โลกอยู่ตลอดเวลา
อ่า ใช่เพราะว่าเวลาที่บ้านเราตลาดทองคำปิดตลาดโลกเขายังเปิดทำการซื้อขายอยู่ค่ะ
ครับ ใช่แล้วก็มันมีผลกระทบกับเรื่องของราคาตลาดทองคำในประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ตัวของ
ค่ะ
วาย แอล จี Bullion and Future เองก็มีทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นทองคำแท่ง แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ
Futures ด้วยดังนั้นก็เลยจะต้องมีการติดตามเรื่องพวกนี้อย่างใกล้ชิด
อ่า ใช่ค่ะก็ถือเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตามองในระยะ
อืม
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ก็ว่าได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วงท้ายรายการ